สวัสดีค่ะ ก็ชื่อกุ้งกิ้งนะคะธนิสราเรืองเดชค่ะ ตอนนี้ก็คือจริงๆเป็นเรียกว่าเป็น Project Manager ของเทคโนโลยีภาคประชาชนที่ชื่อว่า WeVis ค่ะ ซึ่งชื่อ WeVis เนี่ยย่อมาจาก We Visualize Data for Democracy หรือเราคือกลุ่มคนที่เชื่อว่า ข้อมูลเปิดกับเทคโนโลยีเนี่ยสามารถทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมทางการเมืองในยุคนี้ได้มากขึ้น พวกเราก็เลยเป็นกลุ่มประชาชนเนี่ยแหละที่มารวมกลุ่มกัน แล้วก็พยายามที่จะใช้ความสามารถหรือว่าเวลาที่ตัวเองมีเนี่ย เปลี่ยนข้อมูลที่น่าจะเกี่ยวข้องกับการเมืองการเลือกตั้งประชาธิปไตย มาทำเป็นเครื่องมือหรือว่าสื่อบางอย่าง เพื่อให้ประชาชนทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ สามารถสร้างบทสนทนาจากข้อมูลเหล่านี้ แล้วก็สามารถใช้ข้อมูลเพื่อการตัดสินใจหรือว่าตรวจสอบการทำงานของภาครัฐภาคการเมืองได้ค่ะ ต้องบอกว่าก่อนหน้าที่เราจะได้แบบทีมผู้ว่าชัชชาติมาเป็นแบบการเลือกตั้งเมื่อปี 65 นะคะ ก็ตั้งแต่ปีน่าจะประมาณปี 63-64 อะค่ะ เราได้เริ่มลองทำข้อมูลเกี่ยวกับกทมละ ตอนนั้นก็จะมีโปรเจกต์ 2 อันหลักๆ อันแรกเลยเนี่ยเราทำเป็นเหมือน City Dashboard คือลองรวมเอาข้อมูลเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตของคนในแต่ละเขต เช่น เรื่องฝุ่น เรื่องน้ำท่วม เรื่องมลพิษในคลองขึ้นมา ต้องบอกว่าอันนี้เราทำเพื่อจริงๆเราร่วมมือกับอาจารย์พิษที่รัฐศาสตร์จุฬาเพื่อดูว่าปัญหาของแต่ละเขตเป็นยังไง แล้วการเลือกตั้งในปี 65 เราอยากได้ผู้ว่าที่ออกนโยบายเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องไหน รวมถึงสก.ด้วยตอนนั้นนะคะ แล้วก็อีกโปรเจกต์หนึ่งที่ทำก่อนเลือกตั้งอ่ะก็คือชื่อโปรเจกต์ Bangkok Budgeting คือเราได้ยินคอนเซปต์ของงบประมาณแบบมีส่วนร่วมหรือว่า participatory budgeting มาจากหลาย ๆ เมืองในทั่วโลก แล้วเราก็มองว่าจริง ๆ เราในฐานะประชาชนผู้เสียภาษีทั้งทางตรงและทางอ้อมเนี่ยควรจะมีส่วนร่วมในการออกแบบการใช้เงินของเมืองเพื่อพัฒนาในด้านต่างๆ เราก็เลยเอาข้อมูลเกี่ยวกับงบประมาณของกทมค่ะมาให้คนดูว่าทุกวันนี้มันใช้ไปเพื่อพัฒนาอะไร แล้วถ้าคุณออกแบบมันได้ redesign มันได้ คุณอยากใช้เงินไปเพื่ออะไร อันนี้ก็จะเป็นช่วงก่อนเลือกตั้ง ต้องบอกว่าอาจจะโดยไม่ตั้งใจแต่ว่าโดยวิสัยทัศน์ของผู้ว่าแบบทีมนี้อยู่แล้ว ก็จะมีนโยบายหนึ่งที่อาจจะตรงกับที่เราทำอยู่ก็คือนโยบาย Open Bangkok หรือว่าการเปิดข้อมูลเนาะคือคำว่า Open Bangkok อาจจะ หมายความได้2แง่หนึ่งก็คือเปิดข้อมูลเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจติดตามตรวจสอบหรือนำไปใช้งานต่อได้ อีกด้านหนึ่งคือเปิดให้กลุ่มภาคประชาชนเนี่ยเข้าไปทำงานกับกทมได้ด้วย ทีนี้ด้วยนโยบาย Open Bangkok จริงๆก็มีรายละเอียดเยอะมาก ถ้าใครเคยเห็นตอนที่หาเสียงเลือกตั้งหรือตอนที่ผู้ว่าประกาศนโยบายอะไรเงี้ยค่ะ แต่ส่วนที่เราได้เข้าไปทำงานด้วยมากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณ เพราะว่ามันก็ต่อยอดจากโปรเจกต์ Bangkok Budgeting ที่เราทำไปแล้วเมื่อก่อนเราอาจจะทำในมุมมองของประชาชนเนาะ voter คนหนึ่งที่อยากเห็นว่าเป็นยังไง แต่หลังจากที่ได้ทีมผู้ว่าเซนีมาก็เรียกว่าได้มีโอกาสได้คุยกันว่า แล้วถ้าเราอยากให้เสียงของประชาชนเนี่ยมันถูกตอบสนองโดยการทำงานของทีมกทมสำนักงานเขตทีมผู้ว่าจริงๆ เราจะมีขั้นตอนทำยังไงได้บ้าง ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เราก็กำลังคุยอยู่คือ step แรกเนี่ยมาละ ก็คือเราขอให้เขาเปิดข้อมูลเป็นไฟล์ เราเรียกว่าเป็น machine readable หรือว่ารูปแบบที่เราเห็นก็จะเป็นแบบ CSV Excel ที่คนสามารถเอามาวิเคราะห์ หรือทำ visualization ได้ อย่างตอนนั้นที่เปิดครั้งแรกค่ะ งบประมาณปี 66 พอเปิดปุ๊บเราเองก็สามารถมาทำ visualization ได้ภายในแบบเวลาไม่กี่ชั่วโมง แล้วก็ส่งกลับไปให้ผู้ว่า ซึ่งท่านก็เอาไปใช้แบบในการบรรยาย หรือว่าโชว์ให้เห็นว่าเงินถูกใช้ไปกับอะไรได้บ้าง แต่ว่า step ต่อไปเนี่ยเราก็กำลังประสานงานกันอยู่ว่า ถ้าเรามีแพลตฟอร์มนี้ที่สามารถเก็บเสียงจากคนกทมในแต่ละเขต ผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้แล้ว แล้วสำนักงานเขตจะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ต่อในการพัฒนางบยังไงบ้างค่ะ